ไอ้ไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นโซ่ขึ้นโซ่
คือโซ่เอ้ย
เออ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อันนี้สูงหรือว่าขาเขาเตี้ยวะเดี๋ยวเนาะ
อยู่
ขึ้นได้อยู่วะ โอ้ขึ้นยากแค่ครับคุณครับ รับทุเลมากครับ เราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ สวัสดีครับเนี่ย วันนี้พบกันอีกแล้วครับพบกันแล้วครับกับลุงโต้งครับลุงโต้งพามวลครับอ้าวบองนุบองนุอยากเข้ากล้องครับ
สวัสดีครับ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 
ครับบองนุสายจวดครับ ครับวันนี้เราอยู่หน้างานที่ไม่บอกเหมือนเดิมครับเอ้ วันนี้เรามีของให้อีหลาเหมือนเดิมครับ มาดูว่าจะได้อะไรครับให้อีหลาแต่ว่าวันนี้กล่องใหญ่มากครับ กล่องใหญ่มากครับ กล่องอยู่ไหนครับ กล่องกล่องอยู่ในรถครับ กล่องอยู่ในรถอ้าวตอนไหนกล่องจะมาครับ กล่องไม่มีคนเอามาครับ เอายังอีกยังอีกยังอีก staff staff เอากล่องมาดิ staff เอ้ นี่ วันนี้ เนี่ยน้องงามไปเอากล่องแล้วครับ ครับ กล่องอะไรครับผม ครับสั่งเอา โกโก้ปั่นมาให้ก็เอ้ยไม่ใช่โกโก้ปั่นโกโก้เย็นครับแยกน้ำมาให้ เอากล่องโกโก้ด้วยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
กระเป๋า
เอาเอาโกโก้ด้วย
Check one two three ทดสอบ
โอ้ครับโอ้ยเหมือนแน่นอนครับโอ้เหมือนนิดนึงครับนู่นกล่องใหญ่มากครับ โอ
เช็ค้ทดสอบเช็ค
กล่องใหญ่มากครับบางงายไว้แล้วครับโอ้ทางที่ไหนทางไม่เห็น
เช็ค one two โหลหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โกโก้ นี่โกโก้ครับโกโก้ละลายหมดแล้วครับ
โกโก้ละลายหมดแล้ว
ก่อนจะตั้งกล้องเสร็จครับโกโก้ละลายหมดแล้ว
ขอบคุณเครื่องดื่มนะครับ จากข้าวเปิ้ลจ๋าด้วยครับวันนี้จัดให้ครับทีมงานครับ
ละลายหมดแล้วครับ
ไม่ละลายแค่น้ำแข็งไม่
เดี๋ยวให้ทีมงานลุงโต้งครับขอบคุณจากข้าวเปิ้ลจ๋าเลยนะครับ
ละลายหมดเลยใจ
ครับเอาไปฝากอีหลานะครับ โอ้กล่องใหญ่ครับแบกมาเลยครับลุงโต้งแบกมาเลยครับ ลุงโต้งแบกมาเลย
อืม อังเลยซอน
ไปครับวันนี้เราไปกันกับอาเสือกับอากิ๊กครับ อากิ๊กนี่เดินถอยหลังเลยครับ ผมอ่าต้องกระถ่ายตัวเองดิอากิ๊กอากิ๊กก็ถ่ายตัวเองด้วยดีแหละนะเออมาถ่ายลุงโต้งทำไมเนี่ย เออ โอ้ฟันสวยครับ สะท้อนแสงอย่างเยอะเนี่ย ครับ อย่าเข้าเป็นอย่างอ๋อวันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับ วันเนี้ย วันไหนก็ไม่ได้เตรียมครับ แต่ว่าจะจะทักมาหาป้าออยก่อนว่าอีหลาว่างมาเนาะอีหลาอยู่ใส แต่วันนี้ไม่ได้ทักยังไม่ได้ทักยังไม่ได้ถามเลยครับ เพื่อนปีนไม่ได้เหรอ โอ้ขอบคุณนะเสือครับ เปิดเปิดประตูให้ครับ ขออนุญาตนะครับเด้อ เอาแบบเรียวๆเลยตัวนี้
ไอ้ไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นโซ่ขึ้นโซ่ขึ้นโซ่เอ้ย
เออ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อันนี้สูงหรือว่าขาเขาเตี้ยวะเดี๋ยวนะ
อยู่ ขึ้นได้อยู่วะ
โอ้ขึ้นยากแค่ครับคุณครับ ดูแลทุเรมากครับ ไปครับไป นักกีฬาเขาให้ได้หมดทุกอย่างเลยครับ ไปตอนนี้อยู่ข้างบนเวทีแล้วครับ นั่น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  เดี๋ยวกิ๊กถือให้นะ เบียร์แม่ครับเสียขึ้นมาครับนี่ บาย ตามมาครับตามมาวัยรุ่น บอลวัยรุ่นบอลวัยรุ่น เสียงดังแน่ด้วยครับเออ ทางบ้านเนี่ยที่ชัดครับนะครับบอกเสียงดังเนี่ยจังหน่อยครับ หลายอยู่แต่ไหนเนาะเห็นยังอยู่เนาะ
แบกมาอีกแล้ว
ไปครับไป ไปครับไป ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างหลังเวทีแล้วครับเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวลุงโต้งจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าครับ
ยังไง ยังไงเจอแล้ว
เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วครับนี่ลายอยู่เต้นนี้ ไปครับไป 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 เหมือนเดิมครับสไตล์เรา เอ้าเห็นกันทำบานนี่เอ้าสวัสดีครับ วันนี้มีอะไรอีกวันนี้ลุงโต้มีอะไรมาให้อีกเนาะ พูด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 อ่ารับไปเลยวันนี้กล่องใหญ่มากเลย อ้าวโน่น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  ตามสไตล์ครับนี่ นะทำการแกะกันสักหน่อยนึง ขออนุญาตนะครับ พี่ดนครับพี่ดนนี่อ่า เป็นไรล่ะครับพี่หล่ะ ไหนมีมีเขียนไหมลูก ไม่มีเขียนเหรอลูก มีนะน่าจะมีนะ มีการ์ดข้างในหรือเปล่า แกะครับแกะแกะแกะเป็นอะไรครับลุ้นกันเลยครับ กล่องใหญ่นะครับเนี่ย พี่หลากินข้าวหรือยังครับ กินแล้วครับวันนี้ได้อะไรกินข้าวลูก
กับเนื้อเนื้อวัว
เนื้อวัว
เนื้อวัวเออไม่รู้
ไม่โหลจุจุเลยไหมลูก
ซอยจุ
ไม่จุเหรอ
กินกับ กินกับพ่อจ๋า
ไม่จุเนาะเอออย่าเพิ่งจุลูกเนื้อแดดเดียวนะคุณย่าว่าเนื้อแดดเดียว
กินข้าวกันอะไรกินข้าวกับพ่อจ๋า
กินข้าวกินข้าวกับพ่อจ๋า นี่ครับเปิดแล้วครับเปิดแล้ว อู้อะไรอะลูกอู้สีอะไรเนี่ยชมพูชมพูครับชมพู
อะไรอ่ะ
สีชมพู โอ้โห โอ้โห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  สีชมพูอ้าว
เอา
เดี๋ยว เป็นจังสัน อ้าว
มักลัง
ชุดเป็นไหนเนาะไหนเนาะ ชอบมากเลย
ชอบชอบลังมากเลย
ชอบลังหรือว่าชอบไอ้ชุดอะลูก
ชอบมากเลยครับ คุณเขาลัง
แกะครับแกะแกะเองครับวันนี้ลุงโต้งให้อีหลาแกะทั้งกล่องเลยครับอ่าลุงโต้งไม่แกะให้ครับ ค่อยมาลุ้นเองครับ ให้มาลุ้นเองนะครับ นี่อุปกรณ์แกะ ตัดให้ถูกลูก วันนี้มีเออีหลาขึ้นกลุ่มเปิดไหมครับ ขึ้นครับ กลุ่มเปิดนะ
ชุดอะไรเนาะ
แกะแล้ว
เสียงของพี่ก็จะบอกแล้วอาจารย์
อ่า
อย่าฝืน
อันนี้จาก
อย่าฝืน
เอ่อ support หลังบ้านนะครับพี่หลาครับนี่แม่เพิ่นส่งมาให้นะครับ น่าจะเป็นชุดครับ นี่ น้อยร้อยชุดมาดามน้อยอายร้อยชุดครับผม เลือกแรกเลือกแรกครับ ชุดไม่ซ้ำนะครับ อืม
อ่ะ
จากพี่พี่แม่แม่ครับ
เออ
โอ้คือโอ้แกะออกใหญ่เลยใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่โทษ
โอ้
อ่า โทษโทษโทษ โอ
ใส่ยัง้
โอ้โห
ใส่ชุดสีชมพู
วันนี้สีชมพู โอ้ หลานชอบไหมลูก
เออ
ครับ มีชื่อไหมลูก มีชื่อไหม
ไม่มี
ครับ
อ่ะอเมซอน
ครับ
โกโก้
โกโก้แล้วลูกน้ำแข็งน่าจะละลายหรือเปล่ามันนานแล้วน่ะ
น้ำแข็งละลายไปแล้ว นั่นแหละโกโก้อะ
น่ะ พ่อจ๋าให้พ่อจ๋าแล้วลุงโต้งให้พ่อจ๋าไปแล้ว พ่อจ๋าอยู่ข้างใน ได้ครับ
อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งใหม่ก่อนน้ำแข็งละลายแล้วน่ะ
อืม เอาน้ำเอาน้ำออกก่อนลูกอืม
<laughs>
ยิ้มก่อนละ โทษอ่ะโอ้เสียบหลายโทษ
อืม โอ้โกโก้ผสม
โกโก้ผสมน้ำครับมีที่นี่ที่เดียวครับ ไม่หวานไม่มันไม่เค็ม ไม่เย็นด้วยนะ
พด
ถ้าตังคอครับพอได้มาให้หลานครับมันเป็นสูตรหรือเปล่า
เป็นสูตรเด้
โอ้เออเป็นสูตรล่ะลีลาละลีลาลีลา
มาแล้วครับอ่า
ไปลองให้ลีลาพักผ่อนแต่งหน้าไหม
เออ
ครับบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบา
เลยครับบ๊ายบาย
ยครับภารกิจเราสำเร็จครับวันนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ
อีหยังวะ
สำเร็จทุกวันเนาะอีหล่าเนาะ
รอ
รอรับของทุกวันนะอีหล่านั่นนั่นนั่นรอของทุกวัน
รอรับของทุกวัน
โอ้ยลุงโต้งไม่เตรียมมาไม่ทันชุดสวยเลย
ครับชุดสวยมากครับแม่ครับนู่น
มามา มา ชุดจากบ้านไหน
อ่าจากหลังบ้าน support ครับ support หลังบ้านอีหล่าครับ
ใช่
นู่น
บ้านวัดน้อยนะจ๊ะ
ครับบ้านวัดน้อย
อายชอบไหมลูก
อ่า อ่าเราไป
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณมากครับ